ค่ะสวัสดี FC ทางเพจน้องฝ้ายน้องทอง FC แล้วก็ช่องควาญต้นช้างไทยทุกท่านนะคะ ดูความน่ารักขี้อ้อนของพี่เย็นนะทุกคน <laughs> นี่นะคะ วันนี้เรามีเมนูอร่อยมาให้พี่เย็นจิตหรือว่าพังทองเงินนะคะ มีข้าวเหนียวนะคะ เกลือชมพู่นะคะ แล้วก็น้ำตาลก้อนนะคะ มาดูความอร่อยกันเนาะขอใหญ่เลย สวัสดีจ้าสวยสองขาก่อนทำไงสองขา นี่ทำยังไงก็ได้หมด อีกรอบหนึ่งสองขาอีกรอบหนึ่งจ้าสวยสองขาจ้านะคะความน่ารักของพี่เย็นนะทุกคน กินข้าวเหนียวนึ่งนะคะ แบบฟินๆเลยนะคะ ดู โอ้คำโตๆนะคะ นี่เลย มาเมื่อไหร่พี่เย็นบอกว่าชอบใจเมื่อนั้นนะคะ เพราะว่าได้กินของแซ่บข้าวเหนียวนึ่งอุ่นๆเลยนะคะ โตๆเย็นบอกว่าแซ่บมาก เดี๋ยวให้ส่งเสียงก่อน จ้าเสียงดังๆก่อน โอ้เคี้ยวอยู่ <laughs> จ้าเสียงดัง โอ้โหดังอีก โอ้โห ถ้าเป็นพี่ฝ้ายนี่ เสียงคำรามดังก้องกังวานมากนะคะ อันนี้เป็นสายหวานเนาะ ก็จะเสียงจุ๊บจับจุ๊บจับนะคะ จ้าสวย อุ้ยดูดูดูทุกคน อาหารบำรุงช้างนะคะ เป็นอาหารบำรุงกำลังช้างนะคะ เป็นข้าวเหนียวนะคะ น้ำตาลแล้วก็เกลือ เกลือช่วยให้ช้างกินน้ำได้ดีนะคะ ปกตินะคะ ถ้ากินมะขามกับเกลือได้บ่อยๆนี่จะดีมากๆนะคะสำหรับช้าง ดูพี่เย็นของเราบอกว่าโอ้ย ตอนที่อยู่ที่บ้านน่ะกินบ่อยมากนะคะ แต่เราจะให้กินแบบนี้ทุกวันไม่ได้นะคะ นานๆจะให้กินครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันเป็นอาหารหวานนะคะ อุ้ยหมดแล้ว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  แซ่บมากหมดเกลี้ยงตับเลยหมดแล้วค่ะ ฟินมากดู <laughs> พี่เย็นบอกว่าชอบมากเลย อร่อยเวอร์อร่อยเวอร์หมดแล้ว จ้าสวยก่อนเร็วจ้าสวยก่อนดังๆดังๆโอ้ยรู้ว่าหมด ดังๆดังๆก่อน <laughs> พี่เย็นบอกว่าหมดแล้วรู้นะว่าหมดแล้ว หมด